เอาละครับมาดูยกนี้นะครับเดินเบียดเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าน้ำตาเดือดโอ้โหขวาดอกนี้นี่เต็มชายโครงจริงๆชาติเพชรเล็ก ใส่จังหวะไม่ปะทะด้วยตรงๆเพราะว่ารูปร่างนั้นเสียเปรียบมาดูลูกขวางขวางแล้วก็แทงเอามาดูนะครับว่าจะออกลูกไหนแล้วตอนนี้ชาติเพชรเล็กนี่ก็ถือว่าสู้ยิบตาเหมือนกันรูปร่างเสียเปรียบก็จริงแต่พยายามไล่แขนนะครับมีหมัดมีศอกสู้ครับ
มัดหนักๆครับประเคนใส่เลยครับ นี่จะใช้ความหนักความแรงเข้าแลกเลยครับเจอกับของสูงของยาวแบบนี้ครับชาติเพชรเล็ก มาซ้ายหน้าครับตบเข้าไปแล้วก็ขวาครับจิ้มลำตัวครับ เห็นท่าไม่ดีครับวงในดีกว่าครับแต่ว่าก่อนจับนี่เสียบเข้าไปก่อนเลยนะครับ
โอ้โห
น้ำตาเดือด
ดูว่าวงในนี่พอเข้าในนี่มัดแขนไว้เลยนะครับล็อกแขนไว้เลยชาติเพชรเล็กเอามีศอกสลับดูครับปรากฏแขนไว้นี่ทำให้น้ำตาเดือดนี่ตีได้ไม่ถนัดเลยครับตอนนี้เรียกว่าแก้เกมมาดีเหมือนกัน
โอ้ย ต้องดูครับน้ำตาเดือดน้ำตาไม่หลั่งจะเดือดหรือเปล่าครับ ต้องดูครับแต่ว่าชาติเพชรเล็กนี่เดือดก่อนแล้วครับน้ำตายังไม่มาเดือดก่อนเลยครับเน้นหมัดแล้วครับปลายยกที่แล้วนี่แม่หนึ่งสองมาได้สวยครับฮุกซ้ายและขวาตรง ยกนี้ก็ยังมีหมัดให้เห็นนะครับอ่ะดูครับน้ำตาเดือดจับนายได้แล้วครับดูครับคีบสวยๆเข่าแหลมๆเข่ายาวๆแม่ยังเสียบได้ไม่ต่อเนื่องครับกรรมการชยุทธเบรกเกมและดึงมาอยู่กลางเวทีให้เริ่มกันใหม่ครับแบบถนัดถนัด
พอจับได้นี่โอ้โหตีน่ากลัวเหมือนกันมาดูลูกขวางเอาถ้าขวางได้ก็เหนื่อยแล้วครับแต่ขวางไม่ได้นี่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นตอนนี้ไม่รู้ใครตีใครแล้วโอ้โหดูจังหวะการจับตัวเล็กนะครับแต่ว่ากดตัวใหญ่ลงมาแล้วครับแล้วก็สู้ด้วยโอ้โหสนุกแน่ครับแบบนี้ ไม่ใช่ เล็กพริกขี้หนูนะครับนี่ก็คือเล็กนี่จัดจ้านจริงๆอาวุธนี่ครบเครื่องด้วย
เห็นนอกทำท่าไม่ดีครับเข้าวงในดีกว่าครับป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับตีไปเรื่อยเสียไปเรื่อยครับ ชาติเพชรเล็กว่ายังไงครับ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยมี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 ล็อกคอสู้ครับแต่ตอนนี้โดนแหมโดนไปหลายหลายเข่าครับ
อืม
ชักจะจุกเหมือนกันเลยครับ
เรียกว่าขวางไม่อยู่นี่เหนื่อยแน่ครับตอนนี้มาดูเพราะว่าเครื่องเริ่มติดแล้วก็กระทุ้งแต่ละดอกนะครับมานะครับนี่นะครับกดทั้งตัวต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยนะครับชาติเพชรเล็ก
ดูครับเสียบขวาไปครับน้ำตาเดือดชาติเพชรเล็กพยายามงัดหมัดแล้วครับไม่แต่ว่ามันหนีในไม่ออกแล้วครับเพราะว่าน้ำตาเดือดนี่ดูครับล็อกเหนียวแน่นเลยครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับเสียบใส่เข้าไปครับแหมจังหวะนี้กรรมการชยุทธเบรกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าล็อกแล้วไม่ตีครับ
อยู่นอกโดนหมัดครับเข้าในดีกว่าครับอ้าวเนี่ยหมัดขวาครับได้มาหมัดหนึ่งไม่ให้จับครับไม่ให้เล่นวงในครับสลัดออกไปหมัดซ้ายตัดลำตัวครับเสียบซ้ายมาก่อนเลยครับ
อืม
แล้วก็ถึงตัวครับถึงตัวครับเช้าถึงเย็นถึงครับแทงเข่าขวาน้ำตาเดือด แทงเข่าขวาครับพยายามตีโต้ตีสวนเหมือนกันนะครับหนีไม่ออกก็ต้องตีสู้ครับ
โอ้
ตามกันต่อครับครึ่งทางของเกมการแข่งขันครับยกที่สามครับคู่รองของรายการ น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยกับชาติเพชรเล็กปอพรพูนยิมครับ เกมเหมือนเดิมครับน้ำตาเดือดเดินล็อกคอครับคีบไหนเสียบโอ้ยศอกขวาของทางด้านชาติเพชรเล็กครับแม่สวนมาได้น่ากลัวครับแต่ว่ายังไม่แม่นเอาครับจังหวะนี้ชาติเพชรเล็กล็อกคอไว้แต่ว่าล็อกไม่อยู่ครับน้ำตาเดือดไม่สนแล้วครับพยายามจะสอดแขนสอดในเพื่อคีบคอให้ได้ครับ ดูครับยังไม่ถนัดถนีเท่าไหร่ครับยังล็อกไม่ได้แต่ว่าทางด้านของน้ำตาเดือดครับเสียบเข่าไปเรื่อย ชาติเพชรเล็กจะแก้ยังไงครับแก้ยังไม่ได้ก็สู้เข่าไปก่อนครับมีหมัดขวามา ศอกขวามาเอาแล้วครับแม่หน้าสะบัดน้ำกระจายเหมือนกันครับทางด้านของน้ำตาเดือดดูครับยังเก็บอาการได้ดีครับโดนแรงๆแต่ยังทนได้ครับ เปิดเกมต่อโอ้โหแต่ว่าหมัดขวาชาติเพชรเล็กครับพยายามเน้นลำตัว นี่ครับซ้ายลำตัวเข้าไปอัดไปที่ชายโครงครับแต่ว่าน้ำตาเดือดไม่สนครับต่อยได้ต่อยไปขอเสียบอย่างเดียว
เรียกว่ามีอาชีพมาไหลกำปั้นนะครับชาติเพชรเล็กพยายามจะเดินต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าแต่ดูจังหวะการล็อกล็อกชุดนี้นะครับโอ้โห เอาละครับบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกมาดูว่าน้ำตาเดือดโดนท้องเข้าไปเยอะๆนี่จะยุบจะย่นหรือเปล่าถ้ายุบย่นขึ้นมานี่เป็นเรื่องทันทีเพราะว่าอัดฉีดนั้นรอนะครับโอ้โหหลายกำปั้นทีเดียวก็ต้องฮึดกันเต็มที่แล้วครับ
นี่แหละครับ พยายามใช้ความยาวของตัวเองให้เป็นประโยชน์แล้วครับความสูงที่ได้เปรียบสิบเซนติเมตร สิบหกเซนติเมตรครับของน้ำตาเดือดครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนครับเดินขย่มเข่า จับในได้อีกแล้วครับเสียบเข่าซ้ายดูครับชาติเพชรเล็กจะแก้ยังไงแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ก็ขวาไปเลยครับหมัดขวาสวนตุ้มไปแต่ว่าดูครับจังหวะนี้ครับแม่น้ำตาเดือดแกขย่มสนุกเข่าเลยครับแบบนี้ครับ
โอ้โหจังหวะล็อกตีนี่ทำท่าจะยุบไปเลยชาติเพชรเล็กแต่ก็พยายามกัดฟันบวกหมัดอยู่ตลอดวงในนี่ทีต่อทีนี่เห็นแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหแทงแหลมแทงเจ็บเหลือเกิน อ้าวมาแล้วครับ
อ้าว อ้าวยังไงแม่ เมื่อไม่ได้เผลอไม่ได้อย่าพลาดนะครับน้ำตาเดือดครับดูครับแม่พอชาติเพชรเล็กต่อยได้ในเสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีราชดำเนินเลยครับ
เรียกว่ามีฮึดตลอดไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน มีต่อยท้องต่อยหน้าน้ำตาเดือดนี่จะเดินเก้งกลางเข้ามาหาโดนอีกแล้วหมัดขวาฮุกซ้ายเอาเบียดเข้าไปฮุกซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหพอจับได้นี่ซอยไม่ยั้งเหมือนกันตีโอ้ชุดนี้นี่พยายามจะเร่งปิดเกมเลยนะครับน้ำตาเดือดแต่จะไหวหรือไม่ไหวโอ้
อุ้ย โอ้ยชาติเพชรเล็กยังไงครับ
ย ชุดนี้ ชุดใหญ่จริงๆ
อาการนี่ดูเหมือนจะหมดหรือเปล่าครับชาติเพชรเล็ก ต้องดูน้ำตาเดือดครับจะเผด็จศึกได้ไหมดูครับการออกหมัดนี้น้ำหนักหายไปแล้วครับ เอาพยายามป้องกันตัวครับชาติเพชรเล็กน้ำตาเดือดขยมเข่าสอยเข้าไปสอยเข้าไปดูครับหายใจทางปากแล้วก็กรรมการยุติการชกเลยครับโอ้โห ยกที่สามครับจบเกมครับบังลี
เรียบร้อยนะครับโอ้โหเพราะว่ารูปร่างนี่เป็นอุปสรรคเหลือเกินแต่พอจับได้นี่ก็ตีเจ็บนะครับแต่ว่ายังจับไม่ได้โดนหมัดก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันเอาละครับนี่ครับน้ำตาเดือดนะครับเป็นฝ่ายชนะทีโอไปในยกที่สามครับ